มองหาไอ้วอกอยู่ใช่ไหมครับ พี่รู้นะครับว่าน้องปุ๋ยแอบชอบไอ้วอก
อาการออกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มองจากปากซอยยังชัดเลย อาการไม่ออกหรอกครับแต่ก็พี่มองคนเป็นนะครับแล้วน้องปุ๋ยรู้อะไรเป็นไหม รู้อะไรไหมครับว่าไอ้วอกอ่ะมันก็แอบชอบน้องปุ๋ยเหมือนกัน
จริงเหรอคะ
ครับผม
เอาปุ๋ยคิดว่าพี่วอกจะชอบวาวาซะอีกอะค่ะ
อุ้ยตายคุณพระเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับ ไอ้วอกไม่ได้ชอบน้องวาวาครับพี่ยมต่างหากที่ชอบน้องวาวาไอ้วอกมันจีบให้ เชื่อไหมครับถ้าไม่เชื่อพี่จะทำอะไรให้ดู วาวา
ค่ะ
เห็นไหมครับ พี่ชอบ และที่สำคัญนะครับพี่เคยไปดูหมอดูกับไอ้วอกมาครั้งหนึ่งหมอดูเขาทักมันว่าเนื้อคู่ของไอ้วอกอะ หน้าตาเหมือนน้องปุ๋ยนี่แหละ
แสดงว่าหมอดูเขาทักพี่วอกว่าจะมีแฟนสวยเหรอคะ
ครับ มันไม่เจียมตัว คือ ไอ้วอกมันก็พอจะรู้ครับว่าน้องปุ๋ยอะ แอบชอบมันอยู่แล้วมันก็ชอบน้องปุ๋ยด้วยมันก็เลยทำใจไม่ได้ไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำอะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักทั้งคู่นั่นแหละครับทั้งปุ๋ยทั้งวอกวอกปุ๋ยปุ๋ยวอกวอกปุ๋ยปุ๋ยวอก แล้วพี่เป็นคนดีอะครับพี่เห็นคนรักกันพี่ก็อยากจะสานให้ ยินดีให้พี่ช่วยไหมครับ
อ๋อยินดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้น น้องปุ๋ยนั่งรอตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
นะ สุดจ้ะ ครับ เดี๋ยวเรามันออกมา สนุกไหมครับฟุตบอล ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเครื่องดื่ม เอา ฮะ
มายืนอะไรกันตรงนี้ไม่เป็นนั่งกินเหล้าดูบอลกับสาวๆอ่ะ
เอาไปไปไปเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว แก ชอบน้องวาวาใช่ไหมวะ
ใช่ดิพี่
อ๋อเออดีแล้วดีแล้วพอดีละคือเมื่อกี้ไว้ตอนแกเข้าห้องน้ำน้องวาวาเขาก็ ทำตัวไม่ถูกเขาก็เดินมาบอก พวกฉันว่าเขาแอบชอบแกแต่เขาอาย
เฮ้ยจริงดิพี่
จริงดิวะ
เฮ้ย
แต่ว่าเขาขี้อายไงแล้วตอนที่แกไปนั่งข้างๆเขาเนี่ยเขาก็เลยทำตัวไม่ถูกพูดอะไรไม่ออก
เฮ้ยเหรอ
เออแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วย นานๆเข้าใจน้องชมพูไม่อยู่ก็แบบอนุญาตให้สน
เฮ้ย
ได้น้องอยากจะมีความรักวันนี้เดี๋ยวพี่ช่วย
โอ้ยสุดยอดอะพี่ ผมโคตรซึ้งพี่เลยอะ ผมต้องทำบุญด้วยอะไรเนี่ยถึงจะได้มีพี่ดีๆอย่างพี่แบบนี้โอ้โห
ไอ้วอกเอ้ยกูว่ามึงทำบาปทำกรรมไว้เยอะมากกว่าเขาเลยโกหกมึงอย่างเงี้ย
อะไรพี่อุ๊ด
เปล่าก็บอกโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่า น้องชมพูไม่อยู่ก็แอบซนนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไงใช่ไง
พี่ไม่ว่าพี่ไม่ถือ
ไม่ถือพี่ไม่ถือ
แล้วผมต้องทำไงวะพี่
เอางี้ ตอนแรกเนี่ยที่แกไปอยู่ใกล้ๆน้องเขาเนี่ยน้องเขาอาจจะประหม่าก็ได้เพราะเขาขี้อายทำอะไรไม่ถูกเพราะฉะนั้นแกต้องเริ่มต้นด้วยการ ส่งความรู้สึกจากระยะไกลไปก่อน ส่งไปให้ถึงอย่างแผ่วเบา ไหนลอง ส่งจูบ ไปให้ถึงสิ
เหรอ
ส่งไปถึงจากใจน้อง
จากใจนะ
ปุ๋ยครับ เห็นหรือยังครับมันส่งจูบซะขนาดนั้น มันชอบน้องปุ๋ยจริงๆนะครับเนี่ย ยินดีครับยินดี
เห็นไหมน้องเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วแสดงว่าน้องเขามีใจจริงๆ
โอ้ยเจ้าพี่
อย่าเพิ่งดีใจไปจ้ะ ไอ้แค่ส่งจูบมันแค่เล็กน้อยมันจะทำสำหรับคนที่มันชอบแต่สำหรับคนที่มันรักจริงๆแล้วก็ไอ้วอกมันจะเต้นท่าบี้เดอะสตาร์ให้ดู จริงๆ
จริงเหรอคะ
ถ้ามันรักนะมันจะเต้นให้ดูเลยล่ะ
รัก
จ้ะขอ
นี่
ฮะ
เมย์เนี่ยเขาเคยบอกฉันไว้ว่า วาวาเนี่ยเขา คลั่งไคล้บี้เดอะสตาร์มาก
เหรอ
ซึ่งแกเนี่ย หน้าเหมือนบี้นะ
เฮ้ย จริงเหรอพี่เฮ้ยแต่ก็ เหรอ ผมมันบี้เหรอ เออก็เฮ้ยแต่มีคนทัก 2-3 คนนะ
ถ้าอย่างนั้นดีเลย แกลองเต้นเพลงบี้เดอะสตาร์ ส่งความรักไปให้น้องอีกรอบหนึ่ง มันจะเพิ่มระดับเป็นระดับสอง ผูกมัดใจเขาให้เข้ามันแน่นอยู่กับใจแกอีก
จะบ้าพี่อายเขานะ เอาเพลงรักน้องอายนะ รักน้องอาย
บ้าไอ้บ้านี่ก็เชื่อคนง่ายจริงๆไอ้บ้า
ได้แค่รักมากมายรักเธอ มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรัก อยู่ในใจ มันมากมายบนอกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่ยังรักทุกนาทีที่ ยังหายใจ
เห็นหรือยังครับ นี่ถ้ามันไม่รักจริงมันไม่เต้นให้ดูแบบนี้นะ แสดงว่าน้องปุ๋ยเนี่ยคือหนึ่งในดวงใจของมันเลยครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ฉันว่ามันพร้อมแล้วล่ะ มันพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์เนี่ยให้ไปถึงที่สุด ไม้ตาย ดอกไม้ ผู้หญิงทุกคนชอบดอกไม้หน้าปากซอยคอนโดฉันมีร้านขายดอกไม้อยู่แกไปซื้อมาให้น้องเขาเลยเชื่อฉันงานเนี้ยไอ้เสือเอ้ยถึงเตียงปูผ้าปูที่นอนไว้ให้เรียบร้อย รักพี่ว่ะ
เดี๋ยวมานะ
เขาไปไหนอะ
มันจะไปไหนล่ะที่มันเดินออกไปอย่างนี้เท่ากับว่ามันเปิดโอกาสให้น้องปุ๋ยตามมันไป อยู่2 ต่อ 2โอกาสมาแล้ว อย่าปล่อยมันไปสิครับ
ตามไปเลยเหรอคะ
อย่างนั้นเลยสิรีบไปเร็ว มันไปก็สิบล้อทับเขียด ในที่สุด แผนชั่วร้ายของเรา
กูเกลียดมึงเล่นเสียง
ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีเป็นต่อ ต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความสนุกสนาน
ถูกต้องครับนิยม
ขอกลับที่ครับ
โอ้ย ได้เวลาฉลองกันแล้วครับพี่น้อง
อย่าแล้วพี่อย่าแล้วน้องปุ๋ยตกบันได
อะไรนะ
น้องปุ๋ยตกบันได
ตกไปได้ไงอ่ะ
ก็ผมกำลังจะเดินลงบันไดอ่ะอยู่ดีๆน้องเขาโผล่เข้ามากอดผมด้านหลังอ่ะผมลูกพยายามตกใจชักศอกใส่น้องตกบันไดเลย
โอ้ยไปพี่น้องรีบไปดูครับ
ไปดูเลยไม่เป็นไรหรือเปล่าเร็ว
อีอ้วนอีอ้วนนะอีอ้วนตะกะตะกามมึงจะรีบกินมันไปถึงไหน โอ้ยเวรกรรมโอ้โห
ดีเนี่ย มาแล้วมาแล้วค่ะ
โอ้ย เจมินเป็นไงบ้างอะเธอ มาดูถูกร้านเราหาว่าร้านเราไม่มีเพลงวัยรุ่นไอเราก็จัดให้เต็มๆโดนปรับเต็มๆเลย
เป็นไงล่ะวิ่งก็วิ่งวิ่งตามน้องส้มเลยไหมล่ะ
เอานะเจ๊จ่ายค่าปรับไม่กี่พันดีกว่าต้องไปนอนคุกนอนตารางนะ
ใครบอกไม่กี่พัน 50,000
50,000 โอ้โหตั้ง50,000เสียดายจังเลยอ่ะก็เธอมาทำนมนะใหญ่ทุกลูกนิมิตเลยนะคะ
โอ้ยนี่เจ้าหน้าที่นี่เขาว่าหัวหมอเหมือนกันนะคะเนี่ยมาหลอกเราบอกว่าร้านเราเปิดเพลงไม่โดนใจพอเปิดเพลงตามคำขอกลายเป็นหลักฐานมัดตัวเอง
จริงด้วยค่ะน้องพอใจหลอกลวงกันชัดๆเลย
ไม่ว่าเขาก็ไม่ถูกเธอมันผิดเองเธอเอาเพลงเขามาเปิดเพื่อดึงลูกค้าเข้าร้านใช่ไหมก็เท่ากับเอาเพลงเขามาทำมาหากินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของศิลปินเขาเธอควรจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาให้ถูกต้อง
จริงด้วยเจถ้าเกิดว่าเจจ่ายเขาไปตั้งแต่แรกนะก็ไม่ต้องเสียค่าปรับเยอะขนาดนี้หรอก เจ
เสียเงินไม่พอโดนด่าเสียหมาอีกอ่ะ เอางี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเจ๊จะไปเสียค่าลิขสิทธิ์ให้ครบทุกค่ายเลยจะได้เปิดได้ทุกเพลงดีเปล่า
นี่แล้วอย่าลืมไปจ่ายที่ค่ายนเรศวรด้วยนะ
ดี จะได้แวะเที่ยวหัวหินด้วยว้ายนั่นมันค่ายทหาร
เนี่ยเจ๊อย่าพูดถึงพรุ่งนี้เลยเอาวันนี้ก่อนคืนนี้เนี่ยหาเพลงมันๆที่มันสนุกสนุกที่มันถูกลิขสิทธิ์มาเปิดหน่อยสิอยากแดนแล้วเนี่ยอยากแดน
ไม่มีอ่ะ ผีทั้งร้านเลย
พี่น้องครับนี่ถึงขนาดคอหักเลยครับ
จะบ้าแล้วคอหักจะมาเดินเนี่ยถามไม่คิดคอหักก็ตายแล้วสิพี่
น้องเขาแค่คอเคล็ดนะแล้วก็ช้ำตามตัว 3-4 จุดอ่ะก็โชคดีที่ว่าทำน้องเขาตกบันไดแค่ชั้นเดียว
น้องปุ๋ยพี่ขอโทษด้วยนะคือพี่ไม่ตั้งใจจริงๆอะที่จะทำให้น้องปุ๋ยตกบันไดอ่ะ ก็น้องปุ๋ยเล่นมากระโดดกอดพี่ด้านหลังพี่ก็คิดว่าผีอำมาสิพี่ก็เลยชักศอกป้องกันตัว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะปุ๋ยผิดเองอ่ะที่บุ่มบ่ามไปทำพี่วอกอย่างนั้นน่ะพอดีก็เริ่มเมาแล้วด้วยค่ะก็เลยคิดน้อยไปหน่อย แต่ไม่ได้เมาเหล้านะคะ เมาอารมณ์
แล้วทำไมปุ๋ยถึงเข้าไปกอดพี่วอกเขาอย่างนั้นล่ะ
ก็พี่โยมบอกว่าพี่วอกเขาชอบ
เป็นไรต่อเป็นไรฮะ
มันดึกว่ะให้กดไหลย้อนอ่ะ
เออใช่นอนพักผ่อนน้อย
ดึกแล้วโอ้โหนี่ขนาดผมยังเป็นเลยนี่
บ้าเป็นโรคดาราด้วย
สงสัยนี่ต้องเจ็บมากแน่เลยพาปุ๋ยกลับไปนอนก่อนดีกว่าเนาะ นะดึกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ไม่เป็นไรหรอกกลับไปพักผ่อนกันดีกว่าบอลอีกทั้งหลายคู่วันหลังมาเชียร์กันใหม่นะครับ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวน้องใครพูดไม่จบเลยอะไรน้องพูดอะไร
ไอ้พวกทำไมเป็นคนอย่างนี้ว่าไม่เห็นว่าน้องเขาเจ็บอยู่
นิสัยเลวทรามไง
ถ้าขยันขยออะไรเขานี่เฮ้ยใจเย็นๆแล้วเรายังเจอกันอีกนานเรายังเจอกันอีกนานเพราะว่าพวกเราไม่ได้หนีไปไหนนี่หว่าถูกป่ะใช่ไหมเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยมาเลี้ยงเหล้าน้องเขาใหม่มาดูบอลกันใหม่นะครับวันนี้กลับไปพักก่อนนะ จะได้พักผ่อน
งั้นเดี๋ยวเมย์กับเพื่อนๆกลับก่อนนะคะ
จ้า นะโชคดีครับ
อะไรวะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบายนะคะพี่วอกแล้วเดี๋ยวว่างๆจะมาหานะคะ
ไป
โอ้พี่น้องครับ
พี่
สถานไม่ให้แต่ใจรัก
ผมว่าไอ้น้องปุ๋ยมันทำท่าทางแปลกๆกับผมเนี่ย ตั้งแต่ก่อนตกบันไดแล้วบอกมึงบ๊ายบายบ้างอะไรบ้างนี่โผกอดผมบ้างเฮ้ยมันแปลกๆเนี่ยพวกพี่พูดอะไรกับน้องปุ๋ยวะเนี่ย ไม่มี โอ้โหเสียงสูงอย่างนี้ชัดเลย ต้องพูดอะไรกับน้องปุ๋ยแน่ๆบอกมา จะบอกหรือไม่บอก ได้ ถ้าไม่บอกนะผมจะโทรฟ้องพี่ลูกน้ำว่าเมื่อคืนพี่ติ๊บโคโยตี้500
ทำไมชีวิตกูเนี่ยมีแต่เรื่องราวให้เขาขู่อยู่เรื่อยเลยวะพี่น้องครับ นี่ไอ้บอกเฮ้ยฟังพี่อธิบายก่อนครับพี่น้องครับจริงๆแล้วน้องปุ๋ยเขาชอบแก แล้วทีนี้พวกฉันเนี่ยก็เลยวางแผนว่า บอกน้องปุ๋ยว่าแกเนี่ยก็ชอบน้องปุ๋ยเหมือนกัน นั่นแหละก็เพื่อจะได้กำจัดน้องปุ๋ยออกไปข้างนอกไงครับพี่น้องครับ
ชัดแจ้งทุกคำ เล่าได้ชัดมากไม่ต้องกอกลับ แฉทั้งหมดเลย บ้าหรือเปล่าวะแค่มันขู่เรื่องเมียเนี่ยพี่กลัวเมียมากเลยเหรอ
กลัวสิว่าพี่น้องครับ รถสิบล้อวิ่งพุ่งมาหากูกับเมียวิ่งพุ่งมาหาเนี่ยกูเลือกโดดเข้าหารถสิบล้อ
เฮ้ย พี่ อย่าทำปากนี้พี่ไม่ชอบทำปากแบบสวยๆปากกระจับพี่ไม่ชอบทำปากสวยยิ้ม ยิ้มให้พี่สิวอก นี่แหละ ใช้ตลอดนะน้องเรา
พี่วอกครับ ที่พวกพี่ทำไปเนี่ย แกไม่โกรธพวกพี่ใช่ไหมครับพี่น้องครับ
โอ้ฮะ ไอ้วอกมันก็เป็นน้องไงพี่น้องมันจะมาโกรธพี่แบบพวกเราได้ยังไงใช่ไหม เรารักมันมันก็รักเราครอบครัว ถ้าถามว่าเคืองไหมมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยแหละพี่ตามภาษาน้องชาย แต่มันต้องใช้เวลาไง ถ้าเวลาผ่านไปนานๆไอ้วอกมันก็ลืมเองแหละเชื่อผมพี่ไม่มีอะไรหรอก
เชิญจ้ะ
พี่วอกบอกว่าพวกพี่โกหกหนูเหรอคะ
ไอ้ต่อ
ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ
ตายแล้วจะมึง
น้องใจเย็นๆน้องน้อง ใจเย็น